สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง PikPuRi ทู
โอ้ แรงใหญ่เลยเหรอ
<coughs> วันนี้เราอยู่กันในเกม Mini World Creator Part 2 ภารกิจนี้เราจะทำฟาร์มแล้วก็หาสัตว์เลี้ยง
กินไปยังเล่น
จริงๆก็ทำไปมั่งแล้วแหละ <laughs> ทำไปนอกรอบแล้วกลัวจะเสียเวลา คุณผู้ชมมาดูไงก็เลยทำนิดๆหน่อยๆโอ้ยมันแหลกโอ้ยแหลกโอ้ยแหลกจังเลยจ้า หวัดดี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  โอ้มีเพื่อนเต็มบ้านเลยเว้ยหวัดดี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  มันแหลกๆวะ ก็นี่อันนี้เราเตรียมมาแล้ว แล้วก็ โอเค ยังไม่หมด ทุบ ก็นี่เตรียมไว้มั่งแล้ว พันนี้ต้องได้สักตัวแล้วว่าสัตว์อ่ะ อ้าทุบทำไมหมดละปะโถ ไปหมดเลยทีนี้ ก็จะไปกันได้ทั้งสี่อันเนี่ย อุ้ยโทษครับทุกคนพอดีเตะโต๊ะ ไปนอนก่อนดีกว่ามันมืด ไป เข้าบ้านนอนทำมีเตียงแล้วทำเตียงมาเรียบร้อย
โอ้ สองมือเลย
ปิดประตูดังปัง ไม่มีเสียงทำประกอบอีก ชงแปะ แปะ จะ เรามีไข่สปอนด้วยนะไข่สปอนสัตว์อะไหนวะหาก่อน นี่ไง มีไก่มีงัว มีอัปปาก้า แต่ว่าเราจะไม่ใช้นะเราจะไปหาเองดูว่ามันจะมีไหม ถ้าไม่มีจริงๆหรือหาไม่เจอจริงๆหรือมันไกลมาก
โอ้โห
เราขออนุญาตเสกแล้วกันเนาะ
สั่งแย่งกินหมดเลย
โอเค ว่าแต่ว่าไม่มีอาหารเราเป็นยังไงวะ
โคตรเนียนอะ
กินเข้าไป เอาในบ้านไปอีก เอาเดี๋ยวเราเอางัวมาก่อนล่างงัวมาก่อน <coughs> โอ้ยขี้แตก นี่ไง นี่กินเข้าไปเลย กินเข้าไปเลย กินเข้าไปอีก <coughs> จะไปเสกให้มันโต ไปผิดทาง อันนี้ มันโตไม่เหมือนกันวะ โคตรลำเอียงอ่ะ โอ้โห ใช้เท่าไหร่วะลืม เดี๋ยวนะ อาหารเหรอ วัวนี่เป็นสัตว์กินพืชใช่ไหม สัตว์กินพืช นี่ ก็มีข้าวสาลีกับแครอทป่า2ใช้2
ดิ้งดอง
ข้าวสาลีเรามีอยู่ในบ้านนี่ ไปเอาในบ้านกัน ก็ต้องใช้4ใช่ไหม ไม่ นี่ไง ไม่พอ มันไม่พอทุกคนทำไง มีไหมเนี่ย ว้าย แม่มี สวัสดีไก่ ไก่จะเลี้ยงแน่นอนเราจะเอา
ไปเล่นเกม
ขนมันเป็นลูกธนู หากัน นี่ ได้แล้ว แล้วเมล็ดมันเอาตรงไหนวะ เมล็ดอะเมล็ดกูล่ะ เฮ้ย เอาเมล็ดมาให้กูด้วย โหล เมล็ด ไม่เอาก็ได้ <coughs> อ๋อ มันเลยต้องไป
บอกว่าเดี๋ยวมันก็หงายท้องเฮ้
นี่อีกทีเนาะ มาได้เท่าไหร่ได้9ใช่ไหม มันใช้
อุ้ย
เท่าไหร่นะ ลืม ความจำคุณชนีสั้นๆ ไปดูกัน รู้จักแครอทใช้2 2ก็ต่อว่าเป็น4อันนี้โตแล้ว
ไป
กินเข้าไป <coughs> นี่5เลยเหรอ <gasps> หมดเกลือ มันก็เป็น10ก็ต้องเอามาอีก15
นี่ไง
ถูกซะ
โอ้ยเกมแหลก
เอามาอันนึงด้วยกันขี้เกียจ แล้วก็ดูแครอท
จับไปซะแล้ว
แครอทไหนวะ ตรงนี้
อะไรอยู่
ทุบ
ก็คือ
เอามาแค่นี้ก็พอ
เอจาเจกินนะ
โอเค ไปล่อ
เอ้ยโดนอ่ะ
งัว ไปล่องัว เหมือนจะเห็นกันแถวนี้ ถ้าไม่ตีตายกันหมดซะก่อนแล้วนะ ได้แหละ
นี่นะเลย
เอากดสิเฮ้ย
หาย
โอเค ได้มา2แล้ว อันนี้เดี๋ยว ทำเป็นเมล็ดไป แล้วได้ achievement ด้วย
เอาเงินเป็น
โดดให้ได้ไหม <laughs> สุดยอด สุดอีพิกเป็นไงล่ะ หาง่วงก่อนอย่ามานะทุกคน วิทำอะไรวะ แต่ไม่เหมือนเดิม หมดแล้ว น่าจะได้แล้วมั้ง ดอกทานตะวัน มีไหมเนี่ย อะไร มาแยะ โอ้ยฝนตกอ่ะ ไม่มา มาไม่ทันหรอหรือยังไง ไปดีกว่า น้องงัวอยู่ไห
เมื่อกี้หนูไปเอาเทียนหนูไปเอา
น ฮัลโหล
ระเบิดมาเลยระเบิดปรามาณูนะคะ
งัวจ๋า
คือระเบิดปรามาจารย์จ้า
วิ่งไกลแล้วเนี่ยเอ้ยไม่ใช่
คือระเบิดปรามาจารย์ค่ะ
ไก่ บ๊อกบ๊อก
คุณครูก็ลงมาออกมาจาก
เอ๊ะ พ่อค้ามีอะไรบ้างเนี่ย
ห้องครัวเรียบร้อย ตอนนี้คุณครูก็สุขสันต์วันเกิด
พ่อค้าหน้าเลือด
Happy New Year
<coughs>
เดี๋ยวจะซื้อกาลาโซคุณครูเอ้ย
อ้าว
เห็นได้ไงวะ
อ๋อใช่ฝนมันตก มันเช้าอยู่เลยนี่นะ
จากคนชื่อมาน้อยไปซะแล้ว
อู้แถวนี้ดอกไม้เยอะมาก
ตอนนี้คือจังหวะก็ต้องหนีอย่างเดียวเลยจ้า
อันไปทางนี้มั่ง
คุณครู
จะตกทำไม
คุณครูกำลัง
อุ้ย
ทำอะไรอยู่ไม่รู้เหมือนกันแต่รู้ว่า
ผีเชื่อ ตกแล้วแหลกเลย
เขาทำอะไรบางอย่างนั่นแหละ
โคตรจะละแหลก เวลาฝนตกที
เขาก็เรียกครูมา
อัดแม้ดูก่อนนะ กลัวมันไม่อัด มันชอบหยุดอัดเอง โอเค อัดดิ ไม่มีจริงดิ วิ
ถึงว่าโอ้ย
เก็บไปด้วย
ไม่เห็นอ่ะ
เผื่อเจอนกกระจอกเทศ มาขยายพันธุ์ได้ เฮ้ย ตรงนี้มีที่ด้วย เพิ่งเห็นนะเนี่ย ตามล่าหางัวแป๊บ งัวจ้า งัวนายอยู่ไหน ฮัลโหล ตรงนี้โล่งจังเลย
นี่ทุกคน
ย้ายที่ได้ไหมเนี่ย
เสียเยี่ยม
ว้าว อย่างโล่งอ่ะ โอ้
เลยสงสัยเรา
โล่งมากๆ
ออก
แต่ไม่เอา ตรงนี้ก็ดีนะทุกคนเราว่าเนาะ เดี๋ยวอีก part หน้าเราย้ายแถวนี้ดีกว่า
ไปทุกคนเราออกไป
โล่งมากเลยแถวนี้ดีดีชอบชอบ
แลกคุณครูสไปกัน
อุ้ย
Happy birthday
จะแจกประกาศ พื้นที่โล่งอุ้ยลาวา ที่หน้ามันแหลกเหลือเกิน
เกือบจะถึงแล้ว
เดี๋ยว ก่อนเลยฟ้ามีลาวาด้วยเหรอวะ เพิ่งรู้นะเนี่ย ฮะ ปิ้วเอาไม่ถึง เอ้ยอย่า โอ้ย จะตามมาทำไมตั้งไหนเนี่ยไม่ต้องตามมาแล้ว
เกมโอ้ย
หางัวก่อนมัวจะเล่นอะไรยังไม่รู้ สงสัยฆ่าตายหมดแล้วมั้ง ไม่แต่เอาปากกา ทุบทุบทุบยาไปด้วย
เล่นเกมคุณครูไม่ถูก
เฮ้ย
ตุง
โจะ น่าเข้าเขตป่าดงดิบแล้วเนี่ย ไม่มีจริงดิ เอ๊ะอะไรแบบโว้ยพอหมดไม่เอาไม่อยากยุ่ง เรื่องนี้เขาจะไม่ยุ่งนะตัวเตอ ดอกไม้
หากิน
โอ้ทะเลทรายแถวนี้ไม่ไกลไม่ไกลใกล้ๆนี่เอง
เกลียดนะ
ทุบแม่ง เออไม่หายเลย โอ้ยพลังงานหมด เรามีความคิดว่า เราจะย้ายไปแถวเนี้ย อยู่ตรงนู้นดี ตรงนี้มันใกล้ๆนี่ไงเนี่ยยานอวกาศ เนี่ยตรงนี้พื้นที่มันก็โล่งอยู่นะ มันมีอันนี้เลย พื้นที่มันไม่ค่อยขรุขระดี โอเคย้ายตรงนี้แหละเพราะว่าแมปเก่าเราก็อยู่แถวทะเลทราย ตึกอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเสือ เสือเสือเสือเอาหนังมาทำไอ้นี่ได้ที่นอน เดี๋ยว
ลาซันดา
โอ้โห
ลาซันดา
โอ้โหศัตรูเยอะแยะ เอานี้ก็ได้ มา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  มาเออ แย่
คนละเดือน
หวัดดีน้อง
คุณครูจ๋าคนเชื่อ
เต็มตูดกูเลย
ครูเจอเห็นระเบิดปลามันปลามาหา
บะ นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยเฮ้
ไม่ คุณครูรู้จัก
โอ้ยใจเย็นดิโอ้ยสองตัว
เด็กหญิงเขาเมาน้อยไปซะแล้วเจอเด็กหญิงไม่จริงๆได้ระเบิด
โอ้เดี๋ยวกูเพิ่งจะสู้แล้ว นี่
มู
อ้าวไปไหนตัวนึงอ่ะ เอ้า ช่างแม่ง
เนี่ยถ้าโจก็ตัดเป็นแบบนี้สตาร์เกมก็จะเด้งออก
ถือกล้วยในหางด้วย
ไม่โคตรฉลาดอะ
น่ารัก
หมูต้มเอาสมองตรงไหนอีกอะ
เอาไปไหนแล้ววะ จะถ่ายรูปสักหน่อย
ที่มันจับเด็กหญิงเขาเมามา
นี่ไง
เล่นปลาครัวกัน
หากล้วยให้น้องกินจับได้นะ
แล้วก็ปลาครัว
กล้วยกล้วยจ๋า ตรงที่เราจะมาหางูจะหาลิงสรุป เดี๋ยวตีก็ทำไมอ่ะน่ะเอามาเลย ตีมาใช่ไหมจัดไปไปละ
ชอบ ปี
เฮ้ย
คุณครูเสร็จแน่
แวบ
คุณครูรู้หรือเปล่าว่าคุณครูเล่นกับใครมาเล่นกับเขาเมา
เฮ้ยเกือบตก
มันดูง่าย
ยุย ยุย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 
ครูอยู่บนก็ไม่บอก
ตรงนี้ก็มีอีกที่หนึ่งนะเนี่ย
ครูใส่เกลือมา
ทำไมมันเยอะจังวะ รู้สึกโชคร้ายมันเกิดมาไม่เจอไอ้นี่
ก็ไม่ได้
ไม่มีงัวจริงเลย งัวขาดแคลนอีตอนอยากเจอด้านไม่มี
คุณครูเป็นอีกจัง นี้ที่คุณครูโคตร นะ
มาป่า เอาไหมเนี่ย
คุณครู โคตรจัดกว่าไอ้คุณครู
โอ้พอดีเลย ได้อีกตัวไหม
Happy birthday to
โอ้ได้อีก
you
เขามาไม่อัดคลิปอยู่ เฮ้ย ตัวเมื่อกี้ไหมเนี่ย
Happy birthday to you เดี๋ยวมันจะ
ไม่น่าใช่
Happy Birthday จะกลายเป็น Happy Birthday ระเบิดเลย
มาไม่โดนดอกไว้
ไม่โคตรดี
เดี๋ยวนะจะพาไปยังไงเนี่ย
เลือดออก
ก็ทำสะพานนี่ไงน้องวัวเจอแล้ว
ตื่น
อุ้ยนึกว่าจะไม่เจอซะแล้ว
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
อ่ะ ไป เดี๋ยวนะ ขอสู้ไอ้นี่ก่อนโอ้ยเออนั่นแหละเขาเรียกหมาหมู่ของแท้แน่นอน ไป เร็วๆพี่ บ้านกัน
เอาดิ
เอา เมินหนูช่วย
เอ้า
มาเร็วๆเร็วๆเร็วเย้ ได้เยวได้น้องเร็ว อุ้ยกว่าจะเจอ ไก่อยู่นะเนี่ย
ไอเดีย
ไม่ใช่ไก่ไก่
โอ้ ไปที่หนึ่งเลย
แล้วมันไม่ไปเหรอ มันก็เหลือเศษดีวะไม่ใช่มันเนี่ย
เล่นเกมอะไร
ติดอะไรวะ
มีเกมดีมากมันสนุกด้วย
มาเร็ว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 
เออมีเกมแชร์ มีสิ นี่ มันเกมสนุกด้วย ยิ่งกว่าวายแปดเลยนะ
อืม
มันใหม่
เอ๊ะ
ไวแปด
มันก็ถูกแถวๆนี้นี่หว่าเราไปไหนของเราเมื่อกี้ไปตะไก่นู่น
ไม่เล่นวายแปดหรอกเล่นอันนี้ ว้าว
มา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 
เกมอะไร
มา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 
อุ้ยเมื่อกี้สัตว์มาได้คือสิ่งที่เห็น
โอ้โหตรงนี้เต็มเลย
เล่นเกมอะไร
ทำหนังไว้เยอะๆแล้วค่อยย้ายเอ้ยตกน้ำโถ ไม่ใช่ไหม ตรงนี้ก็ได้มั้งพูดถึงไม่ต้องย้ายแล้วมันก็โล่งอยู่แล้วเนี่ย เริ่มสับสนตัวเอง ก็เลี้ยงตัวเดียวไปก่อนเลี้ยงวัวไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยย้าย เอามา
อันนี้พี่กดกระจกมากเลย
โอ้ย
ไม่เห็นผมคนอ่ะ
เอาแล้วหมามันก็
โอ้โห
นั่ง นั่ง
โอ้ยโอ้ยหมู
นั่ง มา
โอ้ย
เกือบเกือบเกือบ
เป็นอะไร
เข้าไม่ได้ จ้ะ
โอ้ยมันแดกคน
ทุบทุบ
มันตัดผม
เอา อัดไหมวะ
ตรงจังหวะด้วยเย้
โอเค
โอ้ยเย่โอ้ยเย่
ประตู ประตู
อุ้ยเกือบอ่ะ ตรงนี้ตรงนี้
เสียงอะไร
โอ้โห
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
เอาสีอะไรดีสีฟ้าไหม
เอา
เราชอบ
แซมคงกินอะไรเลย
ใจเย็นๆเก็บไว้แค่เล่นๆ
อ้าวอีกตัวนึงอ่ะ
เอาดูว่าได้ตั้งหนึ่งเลย
อ๋อมันกิน
เฮ้ยดูสีบ้าบ่าเลย ผมไม่อ้วนขนาดนั้นคุณได้หนึ่งมั้ง
มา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 
พยายามใจเย็นๆแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ
มาด้วยไม้หมดละไก่ไก่มาหมดแล้วมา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 
พยายามพยายาม
ผมเกิดอ่ะ
โอเค
ผมโดนตัดก็เก็บใหม่ได้
แต่มันยังอันนี้มันขยายพันธุ์ไม่ได้นะทุกคนมันต้องมีกองฟาง
ไม่สวยนะ
อีกอะ
ไม่สวย
โอเค รำคาญมากมันกินในตรงนี้เนี่ยฮะ โอ้โห
นี่เกิดได้ยังไงมันด้วย
มันขโมยอาหารเราเหรอ
อย่ารีบร้อนมากจนเกินไป
เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเจอชะตากรรมเหมือน
ทำไมในหนังมันเก็บได้ทำไมในชีวิตจริงเก็บยาก วะ
แหมในเกมมันก็
ไปดูก่อนอาหารพืชโตหมดยังเนี่ย
โอ้โห
โอชนะแน่นอน
อันตรายล้วนๆ
เดี๋ยวเราจะย้ายบ้านละกันเนาะโอเค
เอาสีอะไรดีสีม่วง
เข้าบ้านละ
ม่วงดีกว่า
มันจะชิดไปแล้ว
พี่วันนี้เล่นแมปพี่เรียนกันต่อ หาไปคิว เอาเลยไหม
ไปลงทะเบียนข้างในนะ
ออกเลยเนี่ย งั้นหนูเล่นก่อนนะ
พี่ก็เลยลง
เรียบร้อย
เล่นแมปพี่เรียนกัน
โอ้ผิด
แบบเป็นแบบ
คิงกิกักกี้ก่อน
โอเค
ผู้พันไม่เป็นตลอดเลย
สัตว์เลี้ยงไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
เป็นอะไรเนี่ย
หาวัวมาได้แล้วเลี้ยงสัตว์ได้แล้ว
ตามที่เขาก่อนพี่เกือบผ่านนะตอนที่เล่นที่เพิ่งเข้ามาเล่นเล่นตอน
มีอะไรเนี่ย จับ
แรกๆ
โอ้โหแทงชี้หายเลย
จริง
ไม่เอา
เอาดิ พี่สามารถลอยเป็นตัวนั้น เดี๋ยว
มีอะไรอีกแล้วเหรอ
มันอยู่ตรงนี้
โอเค part นี้ก็ EP
แมปพี่เลี้ยงชี
part นี้ก็ผิด
ไม่แมปพี่เลี้ยง
อุ้ยรอดแน่นอนเลยรอด เออรอด
แหมจบ
เล่นแมปพี่เลี้ยงเสร็จไปเล่น
เนาะเพียงเท่านี้นะคะทุกคน
อินเหาะเหิน
ฮาพี่คิว
ให้ดูถึงตรงนี้แล้ว
ฮาพี่คิว
ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยนะคะ
มาเล่น
ไปแหละ
หาแมปพี่
บ๊ายบาย
เข้าแมปพี่